ถ้าถามว่าคุณเป็นคนที่อยากฉลาดไหม คุณก็คงตอบว่าอยากเป็นคนฉลาดใช่ไหมคะ และแน่นอนคนเราสามารถเก่งขึ้นฉลาดขึ้น ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ จากการพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ พัฒนาความคิด พัฒนาการลงมือทำ คุณจะเป็นคนเก่ง คนฉลาด คนประสบความสำเร็จได้นั่นเองค่ะ แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณยังไม่รู้ นักจิตวิทยา เขาสามารถที่จะทำให้ผู้คนมีทางลัดในการที่จะทำให้ตัวเองดูเป็นคนฉลาดขึ้น มันมีข้อคิดที่ผู้คนเวลาเจอคนในระยะเวลาสั้นๆ แล้วจะตัดสินกันเลยทันทีว่า คนนี้เป็นคนเก่ง คนนี้ไม่เก่ง คนนี้ฉลาด คนนี้ไม่ฉลาด คุณรู้ไหมคะ เวลาที่คุณเจอผู้คนรอบตัว แน่นอนคุณเคยเห็นแหละ คนที่พยายามพูดให้ตัวเองดูฉลาด พยายามที่จะทำให้ตัวเองดูเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณ ดูเป็นคนที่ผู้อื่นประทับใจ ผู้คนชอบใช้ทางลัดใน